สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้องบอยเป็นกำลังใจให้บอยด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อนะคะวันนี้จะมาเช็คอินออนไลน์สายการบินไทย lionair นะครับขั้นแรกเราเข้าไปในอีเมลของเรานะที่เราใช้ซื้อตั๋วโดยสารนะครับก็จะมี QR code แบบนี้มานะครับเราก็กดตรง QR code ไปนะครับเพื่อทำการเช็คอินออนไลน์ช่องแรกนะครับใส่ Booking ก็คือเป็นหมายเลขการจองนะครับที่เราได้รับในอีเมลนะครับแล้วก็ใส่ไปนะครับรู้สึกว่าอาจจะมีประมาณ 6 ตัวนะครับแล้วก็ช่องข้างล่าง last name ก็คือเป็นนามสกุลนะครับขอทุกท่านพิมพ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะแล้วก็พิมพ์ไปจากนั้นก็กดปุ่มสีแดงด้านล่างได้เลยครับรอหมุนติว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 จะเข้าหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นก็จะมาคลิกเบิง flight เฮ้า นะครับ flight เราก็คือออกเดินทางนะครับวันที่ 15มิถุนายนนะครับ เครื่องออก 17นาฬิกา45 นาทีนะครับจากภูเก็ตแล้วก็ถึงดอนเมืองประมาณ 19นาฬิกา10 นาทีนะครับ boarding ก็คือเป็นเวลาที่เราสามารถไปขึ้นเครื่องได้ก็คือ 17นาฬิกานะครับอยู่ gate ที่ 4นะครับก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เราก็ กดตัวแดงๆข้างล่างไปเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็จะบอกว่าห้ามเอาอะไรขึ้นเครื่องบ้างก็จะเป็นพวก น้ำที่มันเกิน100มิลลิลิตรหรือของเหลวนะครับก็เป็นวัตถุต้องห้ามนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาหน้าต่างนี้ครับเราก็จะมาเลือกว่าจะให้ ทางสายการบินเนี่ยส่ง boarding pass ให้ทางไหนนะครับเมื่อกี้บอยก็เลือกเป็นอีเมลนะเราก็กรอกอีเมลลงไปเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยนะครับก็กด ต่อไปได้เลยนะคะก็จะหมุนติ้ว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 นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยโอเคทีนี้ก็ไปเช็คในอีเมลเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็เข้าไปที่ Gmail ของเรานะคะ ก็ตึ๊บเข้าไปนะคะก็จะมีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ครับเราก็ ไปปริ้นนะคะหรือว่าเราจะบันทึกใส่เครื่องโทรศัพท์หรือว่าจะแคปเป็น ไฟล์หน้าจอ
เช็คอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ตรวจสอบความเรียบร้อยบันทึกรูปหน้าจอหรือว่าดาวน์โหลดเอกสารไว้นะครับหลังจากนั้นก็แสดงเอกสารที่เราโหลดหรือว่าภาพหน้าจอที่เราแคปกับบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทางต่อเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรโดยสารจากนั้นก็เดินเข้า gate ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดไม่สมบูรณ์ไม่ถูกต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้เอ็นดูน้องบอยด้วยการกดติดตามพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงขอบคุณและสวัสดีครับ